The
ตึกครึ่ง
Curse The คึงเฮียอะไร The Curse
เย้
คำสาปนะครับผม คำสาปมันคือคำสาป
สยองขวัญอีกแล้ว
ใช่ เมื่อกี้เราเล่นเกมอะไรมาเพน
ไป
ชาบูหมูกระทะ
เล่นเกมกินซูชิ
ซูชิ รอเพื่อนอาบน้ำ
หมูกระทะอะไรล่ะ เออ ไปไปไป
ไป
ผมมาแล้วครับ
อันนี้20 วิตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยน้องแพทอยู่ไหน
เราเริ่มกันเลยดีกว่า
อ๋อโอเคเนี่ยอยู่นี่ปะเข้ามา
เอาละ ไปเลย
เราจะมาดูกัน
yeah
เร็วด้วย
ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะฮะ นะครับผม
อือหือ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หากพบข้อผิดพลาด กดดันพวกเราอ๋อโอเค เหมือนแบบถ้าเล่นเกินสองคนน่ะน่าจะยากขึ้นกว่าเล่นสองคน
เกมที่เนื้อหาชัดเจน เช่น จัมป์สแกร์ไฟกระพริบเสียงดังหัวข้อที่น่ารำคาญ กอ เฮ้ย มีฉากกอเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย เห็นตับเห็นไตเห็นไส้เห็นพุง รักแท้มันคืออะไร ตับไตไส้พุงร้องแค่นี้แหละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดแล้ว
ไม่ติดหรอก
ร้องหลบลิขสิทธิ์
เออร้องเมื่อกี้กูร้องเสียงกูเกลียดภาพมากเลยอะ
มาแล้ว
ภาพมันแบบถ้ามองจุดไกลๆมันจะฟ้าๆเว้ยแล้วมึงคิดสภาพถ้าผีเดินมาฟ้าๆความสยอง
มองไม่เห็น
มันเลย
กดแท็บ
อะไรอะ กดปุ่มแท็บ
เพื่อนเรื่อง
หรือ อะไรว่า control เหรอ
TL Control คืออะไรวะ LT Control คืออะไรวะ
LT น่าจะ คลิกซ้ายหรือเปล่าไม่รู้อันนี้มั่ว
ไม่อะ เล็บเท้าเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
What?
เนี่ย
<laughs> เราเป็นเล็บเท้าเลย
มึ งลองมองไกลๆดิเห็นว่าเห็นเพื่อนจางๆแล้วมึงคิดสภาพเห็นผีจางๆอ่ะไม่ขนลุกแย่เลยเหรอวะ
เออ ต้องรอให้เข้ามาใกล้ๆอ่ะ ถึงจะเห็นอ่ะ
เออ อารมณ์แบบคนสายตาสั้นอะ
อือ
Lunch Day
มืดอยู่
ร้านอาหารกลางวัน Parking
เกมคำ
Hmm.
สาปกันนะ
ใช่คำศัพท์เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้แล้วนะเอา
โอ้
อุ้ยต่อหน้าต่อตาเลยล่ะ
หายไปเฉยเลยว่ะ เอา
โอ้ย ซ้ายขวาไม่มีใคร
มองซ้ายมองขวา มันตกแบงค์พันหรือเปล่า
It's all your fault จบเกมนะครับท่านผู้ชม
จบแล้ว
Chapter 1
The Curse
มันจะไปต่างโลกแน่เลย
It gets worse every night.
มันจะแย่ขึ้นทุกวันนะ เอ้ากำลังรอเสร็จแล้วโปรดรอสักครู่อะไรคือกำลังรอเสร็จแล้ว
อุ้ย
มาละ
มาแล้ว
<laughs> ไม่รู้มัน
นี่เราเตี้ยกว่าเตียงอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยเฮ้ย จอมันสั่นๆอยู่นะเวลาแบบหันไปหันมา
เออ
เปิดไม่ได้เหรอเปิดได้ไหม
เปิดปิดไฟได้โอ้ เปิดประตูได้โอ้
ปึ๊บ เปิดชักปึ๊บ
เตียง
ไม่มี
เตียงใหญ่จัดใช่เตียงคนไหมเนี่ย
โอ้โหแล้วกว่าจะเปิดได้แต่ละอันนะโคตรช้า คือนอกจากความจำจะเสื่อมและสายตามันก็ไม่ดีด้วยเหรอ
เออแล้วเก็บกุญแจยังไงอะ
เบลอร์มากเลย
เฮ้ยหลบ
กุญแจอยู่ไหน
เล่นคอมอยู่เล่นคอมอยู่
ได้แล้ว เฮ้ยใช่ป่าวะ ปิดไม่ให้ปิด ให้คลิกไหม
โอ้ยห้
มึงเก็บกุญแจได้ยัง
ทำไมเราตัวเล็กตัวน้อยจังวะ
องน้ำสยองขวัญมากเลย เปิดไฟดิโอ้น้องแพทอย่าบังพี่พี่จะเปิดไฟ
ไปเซฟเก็บกุญแจไปยัง
ย่าฉันจะเกิด
ยัง
มันจ้าซะเหลือเกิน
กูเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้เหรอะ
ในกระจกก็ไม่มีใคร เอ้ย ไปไหนต่อ
ไปโถไหมเนี่ย
มันคือปิด
โอ้
เปิด
ทางยาวอันมืดมิด ไปไม่ได้ทางตันโอเค
ต้องลงเหรอ
ลงก็ลง
เฮ้ยใครมาหยิบกุญแจหน่อยดิวะ หยิบไม่ได้
เฮ้ยตกใจเซฟแม่งดำมาเลย
I can't go there yet.
ฉันยังไม่สามารถไปได้
ไปไม่ได้ เฮ้ย บอกว่าเปิดได้
อุ้ยเสียงดังด้วย ใคร
ห้องครัวเนี่ย
โอ้ตกใจ นิดหน่อย
What was that? It sounded like it came from upstairs.
เซฟ ไวๆอีกแล้วไอ้เซฟอะ
I'm gonna go check it out.
กูไม่ได้โวยวายเลยเมื่อกี้น้องแพทหรือเปล่าหรือไอ้พิน เอาละต่อจากนี้เนี่ยพวกเราก็จะทำการเดินมั่วกันอีกแล้วนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันต้องการให้เราหาไดอารี่ แต่เราก็เดินมั่วไปเอากุญแจที่ห้องนอนเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะขอตัดไปตอนที่เจอไดอารี่และเจอ object ต่างๆแล้วกันนะครับผม
เฮ้ย
ไดอารี่ตอนนี้
I don't remember.
จำได้แล้ว
The reason I came to my parents' house so frequently.
เหตุผลที่ฉันมาบ้านหลังพ่อแม่ของ ฉันคืออะไร
The diary that I usually wrote everything in.
ไดอารี่ที่ฉันมักจะเขียนอยู่ ทุกอย่างในนั้น
But I don't remember where I put it.
แต่ฉันจำไม่ได้ ว่าฉัน วางไว้ที่ไหน
That's why I came here to search for it.
นั่นคือสาเหตุที่ฉันมาที่นี่เพื่อค้นหามัน
I thought that maybe I could find it.
ฉันคิดว่าบางที
I could finally find some answers.
ฉันอาจจะหาได้ ในที่สุดฉันก็สามารถหาได้คำตอบ
When that accident occurred, I lost my memory.
ได้แล้ว หลังจากอุบัติเหตุนั้นขึ้นฉันก็ สูญเสียความทรงจำ
I have to find that diary.
ฉันต้องหาไดอารี่นั้น ค้นหาไดอารี่
โอ้ย มันเหมือนมิตรเลย
คงหยิบกุญแจไม่ได้อยู่ดี นี่ก็เปิดไม่ได้
ไปออกดีกว่า
มีที่ที่ยังไปไม่ได้ตอนนี้จะไปได้แล้วหรือเปล่า
ไปได้แล้วไปได้แล้ว เอ้ย
Why is the light still on?
เฮ้ย
ทำไมไฟยังปิดอยู่นะ
ตัว
เปิดปุ๊บ อ๋อ
Hello there.
อือหื
เฮ้ย
อ
เฮ้ยลอยได้ด้วย
โอ้
ซูเปอร์แมน
run เอ้ยไอเนมึงช่วยกลัวหน่อยก็ได้นะคลิปจะได้ฮาฮา
Sophie!
โซฟี
Was that
นั่น คุณใช่ไหม
really you?
ไหนโซฟีกูเห็นในโซฟา
ไปดิ
โซฟี่ท่านพี่
เฮ้ยคิงขอจับมือหน่อย
ไหน
ผมคุณเซฟครับ
อะไรวะเนี่ย
เทป ต้องใช้เทป
ไอ้คนนั้นใช้เทป
ไปไม่ได้
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ โอ้ มีอะไร
เซฟเหรอ
เออ
ต้องใช้กุญแจเปิดประตูเฮ้ยแสดงว่าต้องขึ้นไปเก็บ
เรามีกุญแจหนึ่ง
หากุญแจไปยังชั้นใต้ดิน
เอ้า น้องมีกุญแจเปิดเลยงั้น
อ๋อเปิดเลย
จะเก็บหรือเปล่า
ได้ปะ
เก็บแล้ว เนี่ยเปิดเลย
เออ
โอเค เลย
เอ้า
อุ้ย
อุ้ย
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
Is this really
นี่เป็นจริง
เอา
happening or am I going
หรือฉันแค่กำลัง
ยาวเลย
crazy?
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คลั่ง
กูพร้อม
ไม่
This doesn't make any sense.
วิ่งขึ้นอ่ะ
ไม่มีเหตุผลเลย
ไปฉายกูที
กด F หรือ Y
นี่ ได้เลยพูดแล้วได้เลย
ได้
เป็น GM เกมนี้
ได้เลย
จุดประสงค์มันให้เราหาอะไรนะ
ได
แต่วะ
เปิด
อารี่
กุญแจห้องของพ่อแม่
ได้แล้วก็ไปสิเพนกูรู้ว่ามึงกลัว กูก็กลัว
บินไป
เฮ้ย โอเค เออ
อ๋อโยก
โอ้โหโอ้โห
ทานทางขวา
เห็นด้วยนะพี่ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นมันทานใช่ปะ
เห็นดิ
อ้าว
แล้วมันคานขึ้นหรือคานไปทางไหนห้องพ่อแม่อยู่ข้างบนปะ
ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะมีนะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่
ทางที่เราเดินได้
ถ้ากูคือเบาเสียงได้แค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเดินได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เสียงดังอ่ะ
อ๋อ ไป อ้าว
อุ้ย
แต่มีมองซ้ายมองขวาด้วยเอ้า
แล้วไง ไม่ต้องใช้กุญแจ
โอ้
ได้
เจ๊
ช่วยกลัวหน่อย
ไอเซฟ
ช่วยกลัวหน่อย ช่วยกลัวหน่อย ทุกคนช่วยกลัวหน่อยก็ได้
โอ้มึงปิดตาละ
อย่าปิดตา มันปิดประตูใส่มึงเลยปิดตา
อ้าว
<laughs>
เปิดดิ ท้าทาย
เฮ้ยอย่าแย่งกันเปิด กูว่าอยากเจอใจเย็น เอาไปไหนอ่ะ
วิ่งใส่หน้าหนูมันเจ็บ
อ้าว หนีซะงั้น
สะดุ้งนิดหน่อยกูสะดุ้งนิดหน่อย
โซฟีทำแบบนี้
My parents' room.
ห้องของพ่อของแม่ ฉัน
They haven't been in this room since their death.
โหห้องใหญ่นี่
รูปแม่ง ไม่เป็นระเบียบเลย
I just can't accept the fact that they're really gone.
มีอะไรไหม
ไม่เห็นที่
It just doesn't feel real and right.
อะไรเลย ตัวเล็กเกิน
It feels like they are still in this room. Watching.
โอ้ย ตก
เปิดได้ปะ
ไม่มี
รับหรือ
หุยไม้กางเขนเต็มไปหมดเลยอะ
เออ
เชื่อหรือเปล่า
ประเด็นคือแล้วใครสอนให้มึงวางไฟอย่างนี้วะไอ้เหี้ย
เห็นอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ย อะไรเฮลอ่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ย
Damn!
เดน
Oh,
แดน
my head!
หัวฉัน โมโรบุชิดัน
It hurts!
เจ็บมากเลย
เฮ้ย
So far.
นี่ก็
นี่
Oh,
โซฟี่
โซฟี
แดน
head.
เป็น
ไปหา
หัวของฉัน คุณอยู่ใน
เฮ้ย
อันตราย
ประตู
มันจะไม่เขย่าอะไรฉันจะไม่เขย่าคือ
อยู่ดีๆก็เดินได้
help
ก็ยังไม่ได้
เข้าไปดูนะ
เอ้ยนี่ไงไดอารี่
มีอะไรปะ
เก็บ
เทป
เทปอ๋อต้องลงไปข้างล่าง
เก็บมาแล้ว ฟังเทปมีอะไรอีกปะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีละ
กูได้เทปแล้ว
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเหี้ย
ไม่เห็นอะไรกับเขาเลยแต่ตกใจเสียง
ตกใจ
เฮ้ยไอเนตตกใจแล้วเว้ยกูได้คลิปแล้วไอ้เหี้ยกูได้ความฮาจากมึงแล้ว
กำลัง
โอ้
แสดงว่าเกมนี้นี่มันได้อยู่อะ
ได้นะเอาเรื่องนะ
เอาให้เพิ่ม
ไอตกใจเนี่ย
เอาเรื่องนะ
ไปยักไหล่ไปนิดนึงเมื่อกี้
<laughs> ยัดไหล
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ไหลเลย
ตอนนี้ ตกใจ
โอ้ย แต่ใครจะอยู่กันยิ่ง
ไปดิ
แต่เป็นคนที่ตกใจเสียงดัง
เฮ้ย
เออใช่ไหมพี่ก็ตกใจเหมือนกัน
ไอผีพวกนี้นี่
กู
ไม่ชอบอะไม่ชอบ jump scare
เนี่ยกูชอบความท้า
ห้องเทปอยู่ตรงไหน
ชั้นล่างชั้นล่าง
ข้างล่าง
กูชอบความท้าทายมึงนะแต่กูไม่ชอบตอนที่มึงไม่กลัวนี่แหละ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
มันก็แค่เกมใช่ไหม
ได้ เฮ้ยไอหยิบเทปขึ้น
เรียบร้อย
อืม
มาเออ
เอาว่ะกูเข้ามุมกัน
โอ้นึกถึงเครื่องเพย์ทูมาก่อนเลย
มุมเครื่องเปโทรกูยังมีอยู่เลย
That's
นั่น
my father's voice.
นั่นเป็นเสียงของพ่อ
What is going on?
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี่คืออะไร อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ มันมีแต่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง และก็เนื้อเรื่องยาวเป็นนาทีเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่สรุป อยากรู้ไปเล่นเอง ผมขอตัดไปตอนที่เราไปนอนเลยแล้วกันนะเพื่อความเร็วคลิปจะได้ไม่นานย้อนหลับไปไปนอนไปนอน
ไปนอนว่ะ มึงว่าจะให้เรากลับขึ้นไปนอนได้ดีๆเหรอวะ
เออนั่นเลยดิ ทางนี้ไง
ยังไงวะลืม
ทางนี้ปะใช่ไหม กูก็ไม่กล้าเดินแล้วเดี๋ยวนี้กูสะดุ้งไปทีเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังไง
เอาว่ะ
เอาว่าอะไรวะ
มีคนเริ่มไม่กล้าเดิน
ไม่นี่กำลังหรอก
เออ
มันต้องจำแน่เลย มันต้องจำแน่ๆเลย
ในขณะ
ไปกันนะ
ลืมตายนั่นเอง ไม่ตึบเลย เสียงดังมาก
เออเสียงดังมาก
โอ้โห เป็นกระเซ้าเชียว
อืม โอ้ยแม่
อุ้ยตด
เสียงประตูแน่ อ้าว โดนตบแล้วไงวะเนี่ย
พี่นะหนูบอกอย่าตด
No. No.
อ้าว
Please.
ไม่ได้โปรดทำ
รถชน
เสียงใครสะท้อน
เสียงเกมมันเหรอ
เออเออได้ยินเสียงสะท้อน no no พีดพีดเลยกูเกีย
เสียง ของมือถือแบตตี้มั้ง
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
What is this place?
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
เอา ท่อระบายน้ำไป กูรู้มันคือผู้กล้าเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
What was that thing?
อุ้ย
นั่นอะไรอ่ะ
ที่
ตามสิ่ง
กลัว
เดี๋ยวตาม
นั้นไป
กลัวว่ะ
สิ่งที่ไป
What is happening?
ตัดตายงานกูเลยไง
Why is this happening to me?
กดวิ่งไม่ได้เหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้แต่เดินเร็วอยู่นะ
ไวกว่านี้
เอ้า
แล้วมันเนี่ย
ตันเอ้ย มุมจักรพรรดิ เอ้าเปิดได้แล้ว
เอ้ย
เอ้ย
วิ่งใส่กู
อุ้ย หลีกทางอย่างไว
I'm back?
ทางเฉยเลย
At the basement?
ใต้ดินเหรอ
It doesn't make any sense.
ไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ
I don't understand.
มีเทปเนี่ยแบบที่ เกิดเหตุอะ
What is happening? Are those police tapes?
คลามซีน
What happened here?
เออ
Something's wrong.
มีบางอย่างผิดปกติ
This radio wasn't here before.
วิทยุที่ไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน
ต้องเปิดเหรอ อีเฮ้ย
Recently.
ตรงนี้ผมก็ขอตัดไปแล้วกันเพราะเสียงสะท้อนยาวเลยแหละ ไม่ใช่ว่าโซฟี่คือพี่ของเราเหรอ
What? What? A murderer?
ฮะ
เพราะกู
เซเว่น
ใช่กูคือเฮ้ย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 
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้
โซฟีคือเมียมันไม่ใช่เหรอ
โดนแน่
เฮ้ย
Sophie,
โซฟี่
is that you?
นั่นคุณหรือเปล่า
นั่นเหรอ
แล้วก็บึ้มตรงหน้า
มันฆ่าเมียมันเปล่าวะ
Is that
นั่น
dead?
เป็นผู้ตาย โอ้
Oh my God.
พระเจ้าช่วย
กูปิดตาแล้ว
บึ้ม
วะ
อย่าปิดตาดิพินสปิริตของยูทูบเบอร์เออปวดหัว
โอ้โห
เสียงปวดหัว
เอามือบังเฉยๆไม่ได้ปิดตามือบังเฉย
อ๋อแล้วก็บึ้ม บึ้มไหมบึ้มไหม ไม่บึ้มเว้ยเฮ้ย
เอ้อ
อ้าว
What is happening? This can't be real. Sophie and my parents' death run.
ซอสมะเขือเทศไปเนี่ย
กูบอกแล้ว
กูว่ามันนี่แหละ
น้ำมาก
ไม่กูบอกแล้วว่าโซฟีอย่าเล่นน้ำมันมึงใช่ไหมเนเล่นน้ำมันดินน้ำมันเนี่ย
I need to find out more.
เล่นแล้วไม่เก็บ
อะไรเนี่ย
ดินน้ำมันเนี่ยนูนขนาดเนี้ย
<laughs>
ไฟก็เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
หัวป้าย
ไปด้วย
เอ๊บ
หายตัว
เอ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรอยู่พื้น
เฮ้ย
ใช่ไหม ถ้าใครมันทำเสาบ้านอย่างนี้วะ กูไม่เข้าใจเดี๋ยว
เฮ้ยนี่นี่นี่
อะไรอะ
กดปุ่มคำแนะนำ
What is this? Is this some kind of puzzle?
หาหลอดไฟสับไฟ ถ้าผีอยู่ในไฟมันเท่ากับตายโอเค แล้วไฟฉายมันจะไม่คิดจะให้ครูเลยเหรอ ก็คือเราต้องอยู่ในหลอดไฟ
เดี๋ยวนะ
และอะไรคือการสับไฟ สับไฟให้ไฟติดถ้าผีอยู่ในหลอดไฟมันจะตายใช่ไหม
ต้องหาหลอดไฟอะมาใส่ก่อนป่ะเผื่อสวิตช์
Instructions.
ไม่แน่ใจ แต่คือถ้าเราอยู่ในไฟคือเรารอดเรา safe ใช่ไหม
น่าจะใช่
โอเคกันเราไปเนไปเราคือผู้กล้าหาญเว้ยถึงกูจะขี้กลัวก็เถอะ โอ้โห
ตามใครมัน
มืดตึบ
อุ้ย อะไรอะสปรินเอ้ยอ่านไม่ทัน
เอ้าหน้าเลย
อะไรวะ
เช็คไปแฟนได้
ไป ไปดิตากล้องคนที่สองกูรู้มึงอยากได้คอนเทนต์
ไปคอนเทนต์นะคอนเทนต์ไปก่อนเลย
นี่ไงวะ
กดชิปวิ่งวิ่งได้วิ่งวิ่งวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
เริ่มแปลกๆละ
อุ้ย
แล้ว
Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
เฮ้ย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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย
ไปละไปละ
กูกลัวกูกลัว
ไม่ทันเห็นแล้วกูไปละ
แม่ง มันบึ้มมาตรงหน้าเลยเมื่อกี้มันแบบสปอนตรงหน้าเลยกูเห็นอะ ไปยังวะ
ใช่แล้วมันก็หายแล้วมันก็ต่อ
มึงเจอหลอดไฟตากบกลัวสิพวกกลัวไฟแรงอยู่แล้ว
ทุกคน
กูลองตายให้เองมา
ไม่ต้องหาหลอดไฟหลอดไฟอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่นี่
โอ้ยอย่างนี้เลย
ไปละไปละ แล้วไปใส่ตรงไหนอะ
นี่ไงบนหัว
นี่ไง
โอเค
สวิตช์ นี่เหรอ
ต้อง
แล้วก็ไปสับกันเอาอ่ะ
ไม่ใช่
ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ผีตัวนี้เนี่ยเราต้องเอาหลอดไฟไปใส่ที่เบ้าหลอดไฟ และก็สับสวิตช์ไฟตอนที่มันอยู่ใกล้ๆเท่านั้นซึ่งผมบอกตรงๆว่าพวกผม โง่กันอยู่ตั้งนานอาจจะมีคนฉลาดอยู่ในนั้นแต่บอกตรงว่าพวกผมโง่มาก ก็เลยจะขอตัดไปเพราะไม่นั้นยาว เก็บไว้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 
วันนี้ไง
อ้าวชิบหายแล้ว
ได้
กูเดี๋ยวอื้อตาย
จังหวะ
ของตก
เอ้าทำไมมันอยู่ข้างหน้ากูอะ
ก็มันเดินมาเพื่อน
อุ๊ย
โอ้แม่งมืด
เซฟ
แม่งมืดตึ๊บพี่มองอะไรไม่เห็นเลย แล้วจะเปิดไฟยังไงอะแล้วจะฆ่ามันยังไงคือต้องฆ่าจังหวะที่มันเข้า
แต่เหมือนมันมีสวิตช์ขึ้นแล้วปะ
เพราะว่า ไป
เหมือนคันโยกมันกดได้แล้วอะ
ใช่เหรอ
คณะมีสอง
เหมือนแวบๆเอออันไหนสักอันหนึ่งอะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่อันเนี้ย
เดินเดินดูไฟกันว่าใส่หมดยัง
น่าจะหมดแล้วนะเพื่อนเอ้ย
ใส่แล้ว
ไม่หรือ
แต่ไฟฉายกระพริบที่ไรมาที
พูดไทยอีกแหละ
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
เฮ้ย
I can't leave yet.
เปิดไม่ได้ว่ะ
ตรงไหนตรงไหน
มามาพี่พิน
โอ้โอ้เออ
เฮ้ยหรือต้องล่อผีให้มันมาหาหรือเปล่าแล้วก็สับไฟเพราะว่าต้องฆ่าเราเพราะว่าต้องฆ่ามันนี่
เออ
แต่เราต้องให้ผีมันอยู่ตรงหลอดไฟ
อ๋อนี่ใส่ไม่หมดเลย
ผีอยู่ตรงหลอด
อ๋อใส่แล้วใส่แล้ว
ไอ้เน่เน่เน่
โอ้หลอด stamina น่ากลัวมากเลยว่ะสีแดง
ไอ้เน่มาช่วยสับไฟหน่อยไอ้เน่ไอ้เน่ผีมาสับไฟให้กูหน่อย
แล้ว
โอ้ยเฮีย กูตายกูสับไม่ได้
ไม่สับอ่ะ
กลัวมาก
แต่มันครบหรือเปล่าเมื่อกี้กูหาพยายามหาหลอดไฟใส่อยู่
ใส่ครบแล้วแต่เมื่อกี้มันขึ้นแต่มันเดินเข้ามาประชิดตัวกูเลยไม่ได้ไง
โอเคเดี๋ยวมันมีที่สับหลายจุดเดี๋ยวลองเดินหาสับ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเดินล่อมันมาก่อนล่อมันมา
เออ
<laughs> เสร็จกูแน่ไอ้ผีเหี้ย นี่นี่นี่มา
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
หาไฟหาไฟล่อมาล่อมาล่อมาเรื่อยล่อมาเรื่อย
ตรงนั้นทางออก
น้องแพทล็อกกดน้องแพทล็อกล็อกล็อกกดล็อกกด
แพทเตรียมเปิดเลย
กด
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมมา
มาแล้ว
กดไม่ได้กด
แล้ว
ไปแล้วจะ
มันกดไม่ได้วะ
เปิดได้เหรอ
กดมันกดแต่ว่ามันต้องกดค้างไง
เอ้า
ต้องรอผี
โอ้ แล้วขึ้นให้กดแล้วแต่ว่า
มัน แต่ว่ากว่าเราจะค้าง
เวลาไม่ทัน
มาแล้วไง
โอ้
ผีนี่
เออ
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออแม่งไล่ต่อเลยเหรอ
ผีมาเอา
อุ้ยเอ้ากูอยู่ตรงไฟแล้วกูโดนได้ไงวะ
ทำอะไรอ่ะ ผีอ่ะ
เอ้า เอ้า
จะบอกต้องมากดให้หมดอ่ะ
ต้องกดให้หมดใช่ดูทรงแล้วไป
ไอ้นี่
เอาเลยสิ
ห้องไหนต่อดีวะ
ก็คือมันใช้ไฟฉายไม่ได้เหรอวะ
เอาเลย
ผีมา
เซฟมา เอ้าหัวเลย
What is that? What the fuck is that?
แวบๆอ่ะ
ไฟตรงไหนอีกอะ
กำลังหาหลอดอยู่ไม่มีเฮ้ย
มันมาแล้ว
ดังโคตรดัง
หมากู
ไปไปแล้ว
จากตรงนี้ผมขอ speedrun นะทุกคนไป
มาแล้ว
ดึงแล้วอะ
ห้องในสุด
หนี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 
มานี่ห้องนี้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 
มันจะไม่ตายเปล่า
ต้องดึงหลายอัน
โดนผีจ
ใช่ใช่ต้องดึง
ไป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 ออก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 มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันเหลืออีกห้องนึงห้องในสุดห้องในสุด
อยู่
อุ้ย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 แปลก แปลก
มันหลายตัวจังวะ
ไอเนมึงฆ่ามาแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหมาทางกูพอดีเลยไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไป แล้วก็
ได้แล้ว
อุ้ย
เอ๊ะ ว่า ห้องตายหาแล้วนั่น
ตาย
ตายสิ่งโง่
ไหนไหน
เหยียบเยอะเหยียบ
เฮ้ยมีเทปว่ะ
เฮ้ย
Another tape. Maybe I should listen to it.
ฉันควรฟังมัน ไปฟังไหนอะ
It may contain useful information I
แล้ว
จะห้อง
can use.
มันเป็นทางออกไหมตัว
ข้างบนเหมือนเดิม
นี่ไง
How do I get back? Why am I here in the first place?
ไม่ได้ออกได้
เฮ้ยแม่งก็สยองอยู่นะผีแม่งกระพริบไปกระพริบมาแม่งจับจังหวะไม่ถูกเลย
เข้ามาห้องนี้แหละ
ห้องเฮล
เออ
ำก่อนเนี่ย
ไม่มีอะไรกลับไปที่เดิม
กลับ
What is going on here? How did that door bring me back to the house?
เฮ้ย
And is that thing finally dead?
ไฟฉายไม่มี แล้วด้วย
เอ๊ะมันต้องไป
Am I finally free?
ต้องไปฟัง เทปไปดิ
ใช่ใช่ไปฟัง เทป
It just doesn't make any sense. This doesn't feel real. Am I really cursed or possessed or
ไอ้เหี้ย
I'm so confused.
โอ้ย เห็นเลยเมื่อกี้วิ่งวิ่ง วิ่งกระชากคอแพตตี้เลย
Whatever that is,
ไอสัตว์ เด้อ
there's one way to know this for sure.
อีเมาส์กู กระตุกเลย
I must save Sophie.
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
Whatever it takes. Whatever that risk may
เทปมือสั่นเลยอะ
เอ้า
be,
ใส่ ยัง
I must save her.
A curse is any expressed wish of some form of adversity or misfortune that will befall or
Curses? What is happening?
อย่าว่าแต่ นั้นเลย
attach to one or more persons.
อะไรว่าอย่าว่าแต่มือสั่นเฮียไม้เกือบตก
In particular,
What does my father have to even do with this?
curse may refer to such a wish or pronouncement
ไมค์กูยังอยู่ปะเนี่ย
made effective by a
test test
Demons?
malicious entity
Curses?
or a person that died with hatred for someone or a lot of deceased that died with rage.
What is happening?
In order to break a curse, well,
จะ อีโซฟีหรอ
I'm afraid this is no simple matter.
ที่
There are lots of kinds of curses and ways to break them. The most common way to break a curse is by exorcising the entity or person that put on the curse on you.
ไอเกมที่ แล้วก็โรซ่า
โอ้ย
While it may seem hard to do since the person is dead, in order to do so, you have to summon the being that put the curse on you and exorcise it.
เสียงเกมดังมากเบากัน
Side note, killing it won't work. The curse will remain since the entity or the person hasn't been exorcised yet. To summon the being, you have to do some kind of ritual. In order to do so, there is another tape that explains the way and what you will need.
อืม และใส่เป็นเทป
Good luck.
I have to find that tape.
ถอย
Where could it be, though? I have searched the whole house. I didn't even find the diary. What am I supposed to do?
ผ้าทับหรือเปล่า
Wait.
เรียกห้องน้ำนะ
There is one place I haven't searched yet.
โอ้ห้อง
อือหื
The attic.
อ
How could I forget?
พวกห้องใต้ดินกับห้องใต้หลังคาเนี่ยแหละตัวดีเลย
ไป
นายบอก หาย
ไอสัตว์มึงนำเลยเฮีย
คือเอาจริง
เมาส์กูเกือบ
ไม่แบบจะจ้ำตอนไหนก็ได้อ่ะ
เมาส์กูปิวเลยเฮียเอ้ยเมื่อกี้ มึงไม่ตกใจกันบ้างเหรอวะ
<laughs> ตกใจดีจะเหลือเด้อ
ใจความ
ไม่ไอเนมมึงไม่ตกใจเหรอ
กูไปหมดอ่ะทั้งเมาส์ทั้งแป้นพิมพ์กูไม่เหลือเลย
แต่ก็